มาดูในพื้นที่พรรคประชาธิปัตย์ในพื้นที่ภาคใต้กันค่ะก็เป็นที่ทราบกันดีว่าพรรคประชาธิปัตย์นั้นถือว่าเป็นเจ้าของพื้นที่เดิมนะคะแต่ว่าในการเลือกตั้งครั้งนี้ค่ะก็ต้องบอกนะคะว่าประชาธิปัตย์นั้นก็ได้แพ้ให้กับในหลายพรรคการเมืองในหลายๆเขตด้วยกันค่ะคุณสนธยาแก้วขำผู้สื่อข่าวของเราได้ไปพูดคุยกับคุณถาวรเสนเนียมนะคะว่าที่สสพรรคประชาธิปัตย์ในจังหวัดสงขลาถึงปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้กันค่ะคุณสนธยาคะ
ครับขณะนี้ผมอยู่กับคุณถาวรเสนเนียมว่าที่สสพรรคประชาธิปัตย์จังหวัดสงขลาเขต 6 นะครับ คุณถาวรถือว่าเป็น1ใน3สสของพรรคประชาธิปัตย์จาก 8 เขตเลือกตั้งในส่วนของจังหวัดสงขลาซึ่งขณะนี้ 3 เขตเลือกตั้งของจังหวัดสงขลาประชาธิปัตย์ยังรักษาที่นั่งไว้ได้หนึ่งในนั้นก็คือคุณถาวรเสนเนียม ซึ่งขณะนี้ผมอยู่กับคุณถาวรนะครับ สวัสดีครับพี่ถาวรครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เกิดอะไรขึ้นครับคำถามแรกที่ผมจะถามก่อนเลยที่จังหวัดสงขลากับพรรคประชาธิปัตย์ครับ
สิ่งแรก ผมไม่อยากมองเฉพาะสงขลาหรือภาคใต้อย่างเดียว
ครับ
อยากจะมองทั่วทั้งประเทศก่อนนะครับว่ากลยุทธ์ ของพรรคประชาธิปัตย์ ในการนำของท่านหัวหน้าพรรค ในบางเรื่อง เกิดการผิดพลาด โดยเฉพาะ เรื่องที่พี่น้องประชาชนกังวลมากก็คือ กังวลและกลัวระบอบทักษิณจะกลับมา แน่นอนฮะว่าเราจะต้องสนับสนุนท่านอภิสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรีซะก่อน แต่ถ้าผ่านไปก็นับว่าเป็นความสำเร็จของพรรคประชาธิปัตย์แต่ถ้าไม่สำเร็จ สิ่งที่ต้องกลับมาคิดอีกทีก็คือ ที่เขาใช้คำว่าการสืบทอดอำนาจกับการปกครองในระบอบประชาธิปไตยซึ่งแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม
ครับ
ถ้า คิดถึงใบหน้าของประยุทธ์ ก็จะพูดด้วยวาทกรรมว่าการสืบทอดอำนาจ
ครับ
ถ้าคิดถึงพรรคเพื่อต่างๆนั่นคือความเป็นประชาธิปไตยจริงๆไม่ใช่
ครับ
เนื่องจากประยุทธ์เองท่านก็เข้ามาตามรัฐธรรมนูญซึ่งผ่านการทำประชามติเพราะฉะนั้นการที่ท่านออกมาพูดเช่นนี้เป็นการสกัดกั้น
ครับ
ความคิดของสมาชิกและความคิด ของประชาชน
ครับ
ที่อยากจะหนุนพรรคประชาธิปัตย์ให้ไปร่วมกับใครสักคน
ครับ ครับ
ในการนำเอานโยบายที่ดีๆของพรรคประชาธิปัตย์ไปใช้ให้เกิดประโยชน์
ประชาธิปัตย์หลายเขตเลือกตั้งถือว่า ช้างล้มก็มีแล้วก็หลายเขตก็คือเมื่อกี้คุยกันก็คือว่าปรับตัวกันไม่ทันหรือว่ายังไงครับกระดูกไม่แข็งพอหรือยังไงครับ
จริงๆแล้วพรรคประชาธิปัตย์จะมีคู่แข่งเสมอ แต่คู่แข่งที่ใช้อาวุธทุกรูปแบบ ครั้งนี้ เป็นการต่อสู้กับคู่แข่งที่เขาใช้อาวุธทุกรูปแบบ
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งพรรคพลังประชารัฐ พรรคชาติไทยพัฒนาบางเขต และ ที่สำคัญก็คือภูมิใจไทย3พรรคนี้เป็นพรรคที่ใช้อาวุธทุกรูปแบบ
ภูมิใจ ครับ
ถ้าหากว่าผู้สมัครคนใดของเรา กระดูก ไม่เหนียวพอ
ครับ
ก็จะต้องถูก อาวุธบางอาวุธ
ครับ
ประหัตประหารได้
ประชาธิปัตย์ จะอยู่ต่อยังไง
หลายคนพูดถึงของการถอดบทเรียน เพราะฉะนั้นการถอดบทเรียน การปรับเปลี่ยน องค์กรการบริหาร วิธีการบริหารการจัดองค์กรใหม่บริหารองค์กรใหม่
ครับ
ต้องเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นอย่างยิ่ง
ครับ
หนึ่งนับตั้งแต่เทคโนโลยีที่เข้ามาใหม่ สองความคิดของคนรุ่นหนุ่มสาว ที่ต้องการทุบทำลายบางเรื่อง
ครับ
เราต้องทำความเข้าใจกับเขาให้ได้ disruption เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มาก ประการที่3ครับต้องปรับเปลี่ยนตัวเราเองก้าวให้ทันโลก ผลิตคนให้ทันกับการแข่งขันทุกรูปแบบ
ครับทิศทางก็คือจะมุ่งไปสู่การจัดตั้งรัฐบาลประชาธิปัตย์จะอยู่ตรงไหนอย่างไรขั้วไหนครับ
ผมยังคงยืนยันว่าพรรคประชาธิปัตย์ไม่มีเถ้าแก่ ไม่มีนายทุนและไม่มีผู้มีอิทธิพลที่จะชี้ขาด
ครับ
ว่าจะเป็นฝ่ายค้านจะเป็นรัฐบาลจะร่วมกับใครไม่ร่วมกับใครทุกอย่างต้องกลับมาสู่การประชุมของพรรคเสมอ
ครับ
เพราะพรรคเป็นของพวกเราทุกคนแต่อย่างไรก็ตาม คณะกรรมการรักษาการขณะนี้ ผมก็จะฝากความคิด เห็นไปยังท่านว่า ก่อนที่ท่านจะก้าวออกจากพรรค ไปทำหน้าที่กรรมการรักษาการในบางเรื่อง บางกรณีที่พี่น้องประชาชนคาดหวัง
ครับ
อยากร่วมรัฐบาลก็ดีอยากเป็นฝ่ายค้านก็ดีอยากให้นำเอา นโยบายที่เรา วิจัยแล้วก็ดีว่าเป็นเรื่องดีเนี่ย
ครับ
ไปร่วมกับใครยังไงต้องกลับมาถามพวกเราในบ้าน
ครับ
กันให้รอบคอบเสียก่อน
ครับครับนี่ก็คือแง่คิดของคุณถาวรเสนเนียมนะครับซึ่งถือว่าอยู่ในพรรคประชาธิปัตย์มาอย่างยาวนานและที่สำคัญการเลือกตั้งครั้งนี้คุณถาวรก็สามารถฝ่าฟันเป็น1ใน3สสของจังหวัดสงขลาอยู่ได้ครับ กลับไปยังสถานีครับก่อนครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ